สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะเป็นหนึ่งในจำนวน5ลัคนาราศีนะคะที่ในเดือนสิงหาคมนี้การเงินดีมากๆเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ การทำคลิปพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube นี้นะคะเป็นการพยากรณ์แบบสดๆค่ะจิรามองเห็นดวงดาวต่างๆนะคะก็จะพยากรณ์ตามที่ได้มองเห็นจะไม่มีสคริปต์นะคะว่าจะต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนค่ะเพราะฉะนั้นค่ะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะควรจะฟังคำพยากรณ์ตั้งแต่ต้นคลิปไปจนจบค่ะเพราะเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีนะคะก็มักจะมีช่วงของระยะเวลาค่ะจิราก็จะบอกหมดเลยนะคะว่าดาวแต่ละดวงเข้ามาเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่และดาวแต่ละดวงอยู่ในตรงจุดนั้นกินระยะเวลายาวนานเท่าไหร่เพื่อเป็นผลประโยชน์ของท่านผู้ชมเองนะคะจะได้ทราบของเงื่อนเวลาว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนก็จะได้เอาคำพยากรณ์ค่ะเป็นแนวทางเพื่อจะกันเพื่อจะแก้ถ้าเป็นจังหวะที่ดีนะคะก็จะได้กอบโกยเข้ามานั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ควรจะระมัดระวังในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อผลประโยชน์ของท่านเองนะคะควรจะฟังคลิปให้ละเอียดด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมนะคะเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะดาวการเงินของท่านโคจรไปได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมากๆนะคะเมื่อดวงดาวนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้ก็จะเอื้ออำนวยเรื่องการเงินของท่านดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้ท่านทำอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่ได้จากการงานหรือการเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายระยะสั้นๆการเงินที่ได้แบบในลักษณะฟลุกๆนะคะก็ขอให้ท่านนะคะมีสติแล้วก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ดาวตัวตนของท่านนะคะมีความขยันขันแข็งนะคะที่จะหาเงินหาทองไม่ว่าจะการงานของท่านก็เข้ามาได้ตำแหน่งที่โดดเด่นพอสมควรงานเข้ามามากมายในเมื่องานเข้ามาการเงินก็ย่อมจะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็จะเห็นว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นดาวตัวตนของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคดาวการเงินก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าตัวตนของท่านจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ก็ส่งเสริมไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะรวมไปถึงค่ะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเข้ามาเนื่องจากการงานของท่านและในตรงจุดนี้นะคะก็หมายความว่าด้วยความพยายามด้วยความมุมานะของท่านด้วยการที่ท่านใช้ไหวพริบปฏิภาณทุกๆอย่างนะคะฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อให้การงานของท่านบรรลุเป้าหมายเพื่อจะได้การเงินเข้ามานั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพฤษภในดวงเดิมของท่านถ้ามีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภอย่างไม่คาดคิดในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะและการเงินในช่วงระยะเวลานี้มาจากอะไรก็จะเห็นได้จากนะคะบางท่านนะคะถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บางท่านก็อาจจะขายรถขายบ้าน มีบ้านให้เช่ามีรถให้เช่าหรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจการงานนะคะซึ่งเอาบ้านนะคะเป็นจุดทำงานนั้นก็หมายความว่าการเงินได้จากตรงนี้ด้วยนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์การซื้อมาขายไปบางท่านก็อาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าบางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะตรงจุดนี้ค่ะการงานตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งการเงินให้ท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะตาก็จะเสริมให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพพจน์ในอนาคตอีกนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีดาวมฤตยูค่ะ โคจรมาทับที่ลัคนาซึ่งดาวดวงนี้นะคะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมแล้วแต่ในวันที่1ธันวาคมนะคะเขาจะเดินย้อนกลับไป สักประมาณถึงเดือนมีนาก็จะย้อนกลับมาทับที่ลัคนาของท่านอีก7ปีนะคะท่านเคยได้ยินนะคะคำว่าชั่ว7ทีดี7หนดาวดวงนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านจากที่มีมากๆจนไม่มีเลยก็เป็นไปได้หรือจากที่ไม่มีเลยกลายเป็นคนที่มั่งมีสีสุขไปเลยก็เป็นไปได้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยนะคะจะต้องมีความขยันมีความอดทนแล้วก็ทำงานนะคะด้วยความบักบั่นเจอปัญหาอะไรไม่หยุดค่ะทำต่อไปจนถึงจุดเป้าหมายนะคะจีราก็จะชี้ให้เห็นนะคะในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านนะคะโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเทวีโชคก็ถือว่าการงานดีกว่าเมื่อช่วง ปี 63 64 มาแล้วนะคะท่านผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปค่ะแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะเมื่อดาวดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้กินเวลาประมาณ1ปีครึ่งก็ประมาณนะคะเดือนกรกฎาคมปี66ค่ะดาวดวงนี้หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภท่านผู้ชมนะคะอย่างที่จีราบอกถ้าท่านผู้ชมมีความขยันท่านผู้ชมมีความอดทนนะคะ หลังจากปี 66 เป็นต้นไปอีก1ปีครึ่งการงานของท่านเข้าภพโชคลาภโชคลาภก็หมายถึงสิ่งที่ท่านได้เหนื่อยณวันนี้นะคะหรือปูพื้นฐานในวันนี้นะคะจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ได้การเงินเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนั่นเองค่ะและจิลาบอกแล้วนะคะว่าดาวมฤตยูดวงนี้ทับลักษณ์ท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวท่านไปเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับตัวของท่านผู้ชมเองนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงแค่คำพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ทำให้ชีวิตของท่านเป็นไปตามดวงดาวได้นะคะถ้าท่านผู้ชมไม่ลงมือกระทำเองค่ะสำคัญที่ตัวของท่านผู้ชมเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ